สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าในช่องของแหม่มรถสวยนะคะ วันนี้ค่ะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด มินบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มมีรถมานำเสนอเลย นั่นคือ Toyota Altis ค่ะ หนึ่งจุดหก จี ค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ แต่เปลี่ยนหน้าเป็นโฉม เปลี่ยนไมเนเชนแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ สามารถซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้ารถนะคะ ลูกค้ามาบอกก่อนนะ มีเล่มทุกคันนะคะ ลูกค้าไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นบอดี้สีบรอนซ์เงินนะคะ มาบอกก่อนเลย เป็นรถที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ top five นะคะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดค่ะ ลูกค้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าทะเบียนจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เป็น ห้ากไก่วแหวนสองแปดเก้าหนึ่งนะคะ เปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ลูกค้ามีตาสัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะ รถคันนี้ค่ะ ไม่เคยผ่านการอุบัติเหตุชนหนักนะคะพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของไฟกันเลยนะคะ ไฟก็จะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะสำหรับรถคันนี้นะ รถเราไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้าเป็นรถสภาพเดิมๆเลยนะคะ สามารถนะคะมาดูรถได้กับแหม่มได้นะคะได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะ ลูกค้าในส่วนของยางค่ะ ยางนะคะ ยางก็จะได้ยางเป็นยางปีใหม่นะคะ แล้วก็แม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับนะคะรถคันนี้นะคะแม็กสวยๆเลยนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ และติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับฟิล์มนะคะนี่เลยเป็นฟิล์มเดิมๆค่ะแหม่มให้ดูในส่วนของสติกเกอร์นะคะ นี่เลยนะคะ ที่จับค่ะ ที่จับเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้าและเป็นรถที่ สมรรถนะค่อนข้างที่จะแบบถึกทนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวค่ะขอโทษค่ะ ในส่วนของนี่ค่ะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้า ไฟท้ายก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ ตัดกับไฟทับทิมและยังไม่พอนะคะ ลูกค้า ยังได้ไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วยนะคะ และมีตาสัญลักษณ์ หนึ่งจุดหก จี ให้ด้วยเป็น Corolla Altis นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้า ใครได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้า และยังไม่พอนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ ลูกค้า เติมน้ำมันนะคะในส่วนส่วนของแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ และรองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูค่ะรายละเอียดค่ะสำหรับนะคะ ในส่วนของนะคะ ผู้โดยสารนะคะ และคนขับค่ะ เดี๋ยวตามแหม่มมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะในห้องคนขับกันก่อนเลยนะคะ ภายในของเขาค่ะลูกค้านี่เลยนะคะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีเบจตัดกับคอนโซลสีดำเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าและนะคะนี่เลยในส่วนของแอร์คอนโซลของเขาเป็นสีเบจนะคะ ข้างบนจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ลูกค้าและในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะแผ่นเพจของเขานะคะ นี่เลยรถของเขาทุกคันนะมาบอกก่อนเลยว่า รถสภาพใหม่เหมือน เขาเรียกรถสภาพใหม่คัดเกรดทุกคันนะคะ ในส่วนของหน้าจอค่ะ ลูกค้าหน้าจอนี้จะได้เป็นหน้าจอ Android แล้วนะคะ ลูกค้าแอร์ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ ลูกค้า ในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับเสียงเพิ่มเสียงได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าและยังไม่พอค่ะมีที่วางแก้วให้เราด้วยค่ะ ลูกค้าสองใบเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดในคอนโซลรถนิดนึงนะคะในส่วนของคอนโซลรถนะคะ ลูกค้าก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะมันจะมีสมุดคู่มือให้เราด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดค่ะ ลูกค้าสำหรับนะคะ ผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้านี่เดี๋ยวให้ดูก่อนในส่วนของน็อตทุกตัวนี้ยังไม่ขยับเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจเลยข้างในภายในของเขานะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ บอกก่อนเลยนะว่าใครที่ได้คันนี้ไปมาบอกเลยคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูค่ะ ในรายละเอียดนะคะสำหรับห้องขอโทษค่ะในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันค่ะ